จัดไปครับ สาม ตัวเน้นสำหรับวันนี้ครับ สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี สายบอลทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ก็พบผมเฟรมมิดฟิลด์เช่นเคยครับ วันนี้ครับเหมือนเดิมครับ มี สาม คู่ครับ มาให้เลือกเน้นเลือกเชียร์กันเหมือนเดิมครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับ ก็ฝากกดใจ ฝากกดติดตาม แล้วก็ฝากกดงานโปรดไว้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับพามาที่เดนมาร์กซุปเปอร์ลีกครับคู่ระหว่างด้านลิงบีครับ วันนี้เปิดบ้านด้านโคเปเฮเกนครับ ลิงบีครับห้าเกมหลังสุดถือว่าฟอร์มยังไม่ดีเท่าที่ควรครับ เก็บชัยได้แค่หนึ่งเกมครับ หลุดแพ้ไปถึง สี่ เกมเลยนัดล่าสุดครับก็เปิดบ้านชนะแลนสโคนามา สี่ ประตูต่อศูนย์เลยส่วนหน้าโคเปเฮเกนครับต้องบอกก่อนเลยครับว่าฟอร์มช่วงนี้ถือว่าดูดีมากครับห้าเกมหลังสุดครับเก็บชัยไปได้ถึง สาม เกมครับแล้วก็แพ้แค่หนึ่งเกมครับนัดล่าสุดครับก็เปิดบ้านชนะซอนเดอร์ใจกี้มาถึง สาม ประตูต่อ สอง เลยคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์หน้าโคเปเฮเกนได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าคู่นี้เป็นบอลแพ้ทางกันครับเจอกันมา สิบ เกมหลังสุดเนี่ยเป็นฝ่ายที่โคเปเฮเกนครับเก็บชัยไปถึง เก้า เกมเลยแล้วก็เสมอ หนึ่ง เกมครับก็พูดง่ายๆครับคือว่าโคเปเฮเกนครับไม่เคยแพ้กับลิงบีเลยครับเจอกันมาแล้วล่าสุดเนี่ยในปี สองพันยี่สิบสี่ ครับก็เป็นฝ่ายหน้าโคเปเฮเกนครับเปิดบ้านชนะไปได้ถึง สาม ประตูต่อศูนย์เลยแล้วนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าโคเปเฮเกนครับอาจจะเป็นเกมนอกบ้านก็จริงครับแต่ถ้ามองด้วยขุมกำลังเตะและตัวผู้เล่นเนี่ยผมมองว่าโคเปเฮเกนครับวันนี้ดูเหนือกว่าลิงบีแบบเห็นได้ชัดเลยแต่ต่างด้านลิงบีครับฟอร์มช่วงนี้ถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรครับก็เกมในบ้านเนี่ยไม่ชนะใครไปแล้ว สาม เกมติดครับวันนี้ครับถ้ามองจากภาพรวมและกระแสตอนนี้ครับผมเชื่อว่าโคเปเฮเกนครับมีให้แน่หนึ่งประตูครับไปลุ้นประตูที่ สอง ได้เลย วันนี้ใครเลือกเชียร์ไปที่โคเปเฮเกนได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้านโกเทนเบิร์กครับวันนี้เปิดบ้านด้าน เอ เค โซนาครับโกเทนเบิร์กครับห้าเกมหลังสุดเก็บชัยได้หนึ่งเกมครับเสมอไป สอง หลุดแพ้ไปหนึ่งครับฟอร์มช่วงนี้ก็ออกไปทางหน้าเสมอและส่วนมากครับนัดล่าสุดครับก็บุกแพ้กับซิลูสมา สาม ประตูต่อ หนึ่ง เลยส่วนด้าน เอ เค โซนาครับห้าเกมหลังสุดเก็บชัยได้แค่หนึ่งเกมครับหลุดแพ้ไปถึง สี่ เกมเลยฟอร์มช่วงนี้ครับถือว่ายังไม่ดีเท่าที่ควรครับล่าสุดครับก็เพิ่งบุกไปชนะฮัมสัตมา สอง ประตูต่อ หนึ่ง เลยคู่นี้ไปเล่นเชียร์แรงเจ้าบ้านโกเทนเบิร์กได้เลยนะครับต้องบอกก่อนเลยว่าคู่นี้เป็นบอลบ้านใครบ้านมันครับเจอกันมาทีไรเนี่ยก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาตลอดครับเจอมาล่าสุดครับในปี สองพันสิบเจ็ด แล้วครับซึ่งย้อนไปนานมากครับเป็นฝ่ายที่โกเทนเบิร์กครับเปิดบ้านชนะไปได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ครับแล้ววันนี้ครับต้องบอกก่อนเลยครับว่าโกเทนเบิร์กเนี่ยฟอร์มโดยรวมเนี่ยอาจจะไม่ดีครับแต่ว่าเกมในบ้านเนี่ยพวกเขาไม่แพ้ใครมาแล้ว เจ็ด เกมติดครับแตกต่างด้าน เอ เค โซนาครับเกมเยือนครับช่วงนี้ถือว่าไม่ดีซะเลยครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าโกเทนเบิร์กครับน่าจะเปิดบ้านเก็บ สาม แต้มไปได้อย่างแน่นอนครับวันนี้ให้เลือกเชียร์ไปที่โกเทนเบิร์กได้เลยส่วนคู่ต่อไปนะครับคู่ระหว่างด้านเฟมเลยวิดครับวันนี้เปิดบ้านด้านวาลูเลยวิดครับคู่นี้ครับให้เลือกเชียร์ในบ้านเฟมเลยวิดได้เลยครับต้องบอกก่อนเลยว่าฟอร์มคู่นี้ครับสูสีกันมากครับก็ไม่ชนะใครมาแล้วเนี่ยสามเกมติดเหมือนกันเลยครับแต่วันนี้ครับเฟมเลยวิดครับจะได้เปรียบเรื่องการเล่นในบ้านครับเพราะว่าเกมในบ้านเดี๋ยวพวกเขาทำได้ดีครับแตกต่างด้านวาลูเลวิดครับเกมในบ้านเนี่ยอาจจะดูดีครับแต่ว่าเกมเยือนเนี่ยไม่ชนะใครมาแล้ว สอง เกมติดครับแล้ววันนี้ครับกำแพงครับเปิดให้วาลูเลวิดครับเป็นต่อถึง หนึ่ง ช่วงตัวเลย ผมมองว่ามันแรงเกินไปครับบอลคู่นี้ครับมีสิทธิ์ออกหน้าเสมอครับวันนี้ครับผมเชื่อว่าเฟรมเยเลวิดครับเต็มที่ครับอาจจะเสมอครับดีไม่ดีเนี่ยอาจพลิกชนะได้เลย วันนี้ใครเลือกเชียร์ที่เฟรมเลวิดได้เลย สรุป สาม ทีมสำหรับวันนี้ครับชอบทางด้านโคเปเฮเกนโกเทนเบิร์กแล้วก็เฟรมเลวิดครับจัดให้ สาม คู่แบบเน้นๆกันไปเลย หรือว่าพี่เนี่ยนะครับที่อยากได้ทางเนี่ยมากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์นะครับก็ทางเข้าง่ายๆเลยใต้รูปโปรไฟล์ครับใต้รูปโปรไฟล์มีทางเข้าให้อยู่นะครับสามารถคลิกมาเป็นครอบครัวด้วยกันได้เลยนะครับแน่นอนครับมีให้มากกว่าหน้าช่องหน้าไลน์แน่นอนลองเปิดใจเข้ามาดูครับรับรองว่าเข้มจัดแน่นอนสำหรับวันนี้ครับต้องขอตัวลาไปก่อนครับขอทุกท่านเชียร์บอลหนึ่งความสุขสวัสดีครับ